นี่แหละ
เบิ่งพี่น้อง สดๆร้อนๆเลยพี่น้องย่างสดๆเลย
มันยังรับประกาศ
มาจิ้มตำเองพี่น้อง
อืม
อืม บ่ได้กินนานแล้วเป็นเมนูนี้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกูทุกคนมื้อนี้พวกก็ซ่องสาวในพาแซ่บอีกแล้วพี่น้องพาพี่น้องมากิน ย่างไส้ ไข่ยัดไส้พี่น้องมาผักเฮาครับ
ฝนตก
ผักกาดแก้วเนาะกาดกรอบ
กาดกรอบอย่างเดียวจ้ะพี่น้องน้ำจิ้มซี
มาพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่
ตาน้ำจ้ะ บ่ได้มาข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวบ่มี
กินนี่แหละ
เบิ่งพี่น้อง สดๆร้อนๆเลยพี่น้องย่างสดๆเลย
มันยังรับประกาศ
มามาพี่น้องกินนำกันพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อ
อือน้ำฝนหยด
ฝนตกพี่น้องตอนนี้ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กได้ยินบ่น้องเสียงตาม เสียงหลังคา
ประกาศจะโวย
โอ้ตกเลยพี่น้อง มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
ที่
พี่น้อง
เนี่ย
น้ำจิ้มตำเองพี่น้อง
อืม
อืม
อืม เอาพัก ต้นไม้ก็สิเขียวนะยามนี้ฝนตก ใช่ไหม
อืม
กินอย่างนี้ได้แต่ ขาดเปรี้ยวหน่อยนึง
บ่ได้กินนานแล้วเป็นเมนูนี้พี่น้อง
อันนั้นมาบ้าน ตักน้อยๆเลยว่ะ
แซ่บคือเก่า
ใหญ่ก็ได้
ใหญ่แล้วมันเต็มปากเต็มคำ
บัว ขอจะเอาหางอันนั้นล่ะ มันมันชวดปากนะ
พี่น้อง อืม
อืม ตักอย่างนี้ กินแบบ อืม ส่วนหมด มักผักนี่ จับ
กรอบมาก
พอครัวตัดพอกิน
ผักกาดแก้วเปิดผักกาดแก้ว
นี่แหละ คอยเอิ้นประกาศกรอบตลอด
กัดกรอบก็ได้แก้วกรอบ
ตอนนี้ฟ้า
ฝนตกพี่น้อง ฟ้าห้องตุ้มตำตุ้มตำ
บัดอยู่บ้านบ่บ่ตก คนเฮ็ดนา ฝนตกอยู่คนบ่ได้เฮ็ดนาเลย คนอยากหาคือจริงว่ะ <laughs> เสื้อเป็นกีบ เอาไม่ได้จับ อืม ลมเย็น แมวจักไปแต่มัน เอามาหน่อยกันไป จะตัด ยำใส่ เป็นแบบ อืม ย่น ย่น ตะแคงเจียวก็เบิ่งเดี๋ยวบ่ อิ่มแล้วค่อย อืม อกมาหุ่งในจะนอนก็ได้กินละ อดรอ
หมดพี่น้อง
เหลือแต่ผัก
พอดีอิ่ม สองพวง
เออเย็นเลย
เอาพี่น้องแต่ละคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องสาวในพาแซ่บไปพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสบายดี